0.001อะไรมากกว่า
สวัสดีครับวันนี้มาอยู่กับผม เวฟนะครับ วันนี้จะมาเล่นเกม อะไรก็ไม่รู้นะครับ เรามาเริ่มกันเลยนะครับ คลิปนี้นะครับ ผมขอคน กดไลค์นะครับสัก50คนละกันนะครับ ผมมาเล่นกันเลยนะครับ โอเค ผมก็ไม่รู้ครับว่ามันเข้ายังไงนะครับ ไปเลยครับเดี๋ยวตัวผมมาแล้วผมไป ทำให้ผมก่อนนะครับผมตามที่ผมมาแล้วนะครับ ตอนนี้พี่ผมกำลังทำให้อยู่นะครับ ตอนนี้ผมก็ไม่รู้ว่าพี่ผมตั้งชื่อให้ผมว่าอะไรนะครับ แต่ผมต้องมาอ่านเอานะ มาดูกันว่ามันจะสนุกแค่ไหนกันครับ มันมาก ถึงว่าเฮ้ย เกมต่อยมวยมันน่าจะมีท่าอัปเปอร์คัตด้วยนะครับ ถ้าผมเดาเอานะมันน่าจะมีท่าอัปเปอร์คัตด้วยนะครับ ปุ๊บตอนนี้อันนี้มันตอนนี้ผมเพิ่งได้เล่นนะครับ มันกำลังสอนเล่นอยู่นะครับ มาเริ่มกันในการเล่นเลยครับ โอเคกดโอเคไปก่อนเลย ชิวโอ้โหโอ้โหผู้ชอบผู้ชอบ โอ้มีโดนลบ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  อึ๊บอึ๊บเอ้ยเป็นไงเอา ใครโดนผมไม่ใช่มันเอ้ยเป็นไง เอ้ยต่อยรัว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 ผมต้องต่อยรัวผมต้องต่อยรัวเลยครับผมต้องต่อยรัวต่อยรัว ต่อยรัว เอ้ย ต่อยครั้งครับเอ้ย โอ้อันนี้มันคือท่าใหญ่หรือเปล่านะครับ มันขึ้นแล้วก็ไม่รู้น่าจะเป็นท่าใหญ่นะครับ มันต้องอัปเปอร์คัตแน่นอน อันนั้นน่าจะเป็นท่าใหญ่นะครับท่ามันน่าจะเป็นท่าใหญ่ ก็จะตายแล้ว ทำไม่ได้ตามมันเอ้ยหลบได้ต่อยเอ้ย เลือดมันเหลือน้อยครับ ไปมันหลบแล้วฮะหลบแล้วฮะชนะแล้วครับหรือเปล่านะครับ มาดูว่ามันจะ ลุกขึ้นอีกได้ไหม
เด็กห่างเกิน ห่างเกิน
โอเคครับ ไปรู้สึกว่า เกมนี้นี่จะสนุกมากเลยนะครับ รู้สึกแบบ ผม ได้ ผมรู้สึกผมสนุกมากเลยนะครับ เอ้ยโอ้โหต่อยมันน็อกเลยนะครับ ดูกันว่ามันจะลุกขึ้นมาได้อีกไหมครับ1 3โอ้มันยังลุกขึ้นมาได้อีกครับยัง มันอยากจะตัวอีกครับ อยาก อ๋อตอนนี้หมดไป กี่อะไรก็ไม่รู้ครับจำไม่ได้แล้วครับ ดู แต่มันก็เพิ่มมาเต็มด้วยนะครับ มันป้องกันอย่างนี้ก็เสียผมสิครับอัปคัดไปเลยหรือเปล่านะครับ ดูสิว่ามันจะลุกขึ้นมาได้อีกไหม ไกลๆครับถ้าเป็นไกลๆครับ มันยังลุกขึ้นมาดีครับ ต่อยรู้ครับต่อยรู้ครับ เอ้ยไปครับไปข้างหน้า ขวาเลยครับขวาเลยขวาเลย ไกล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  ท่านี้เป็นท่าที่เท่มากเลยนะครับคนตีนด้วยท่านี้ชนะแล้วนะครับโอ้โหจับแมวมาก รู้สึกว่าจะสนุกมากเลยเกมนี้ รู้สึกว่ามันจะน่าจะสนุกนะครับ ถ้าพี่ๆน้องๆนะครับรู้เรื่องจากเกมนี้ก็มาคอมเมนต์ด้านล่างคลิปนี้ได้เลยนะครับผมขอให้ทุกท่านนะครับ ดูคลิปดีแล้วกดติดตาม ผมขอคนติดตามสัก10 คนแล้วกันนะครับ อันนี้ผมต้องสู้กับไอ้ดำปักเป็ดนะครับ ดำปักเป็ดเป็นไง เห็ดต้มยำ บ้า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 กะละมัง ไอ้คนหา เรื่องตายชัดๆหาเรื่องมาตายชัดๆอยากเจอคนเก่ง เก่งแบบนี้มาแล้ว อีกครั้งอับไม่โดนครับ ไม่โอ้เราโดนนะครับ ไปครั้ง ฮึบเราไปชมเราต่อย เอ้ยวิ่งไงครับโอ้โห ยิงกับตายครับต่อยมัดหนึ่งครับตายแล้วครับโอ้โห
มัน
โหดมากเลยนะครับเรานี่ เราต้องใช้ท่าไกลๆนะครับ
เป็นคนเกาหลี
มันยังไม่
ไม่ใช่เลยค่ะประคัน
ยอมแพ้นะครับ
เย็บเอาเย็บเอาเย็บเงี้ย
เย็บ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  เป็นไงครับโอ้โห สลบเลย
ไม่ตานี้จะต้องตาไม่ใช่ พอเด่นแค่นี้พอพูดเลย
ชนะกันแล้วนะครับ
สำหรับคนที่ชอบวิดีโออ่ะ
สำหรับใครที่ชอบวิดีโอนี้ก็อย่าลืมกดไลค์
เดี๋ยว
กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับผม สวัสดี ครับ